JK โนขอนำเสนอให้ชมกับบ้านสวนพร้อมที่ดินนะคะ บรรยากาศน่าอยู่มากๆเลยค่ะ พื้นที่ขนาด สอง ไร่นะคะ ราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น บ้านอยู่แบบสไตล์บ้านสวนนะคะ โอบล้อมด้วยธรรมชาติค่ะ รอบพื้นที่เลยนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ ไม่เหงาไม่เปล่าเปลี่ยวนะคะ พร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อยู่ใกล้ร้านอาหารตามสั่ง อยู่ใกล้วัดหนองหลอด หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมัน ปตท.ดอนเจดีย์ ห้า กิโลเมตร ห่างจากอนุสรณ์ดอนเจดีย์ เจ็ดจุดห้า กิโลเมตรนะคะ และห่างจากเซ็นทรัลเวสเกต หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลเมตรค่ะ บ้านสวนพร้อมอยู่นะคะ โอบล้อมด้วยธรรมชาติแบบนี้ท่านใดต้องการซื้อไว้นะคะ ไว้สำหรับอยู่ยามเกษียณ หรือว่าเอาไว้ทำบ้านสวนไว้พักผ่อนหย่อนใจเมื่อเบื่อความวุ่นวายนะคะ ท่านสามารถนัดชมพื้นที่ได้เลยนะคะ คุยเจรจาโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ